ประเด็นของการท้องนอกมดลูกและประเด็นของการท้องแล้วแท้งนะคะ เกิดจากปัญหาเหล่านี้ค่ะก็คือเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่อ่ะต่อค่ะแล้วมันไปเป็นช็อกโกแลตซีสต์ได้ยังไง เมื่อไหร่ก็ตามที่นับวันนานขึ้นนานขึ้นไอ้เยื่อบุตัวเนี้ย มันก็ลอกตัวในช่วงของวันนั้นของเดือนร่างกายจะสั่งเลยค่ะว่าตรงไหนที่เป็นเยื่อบุมดลูกในโพรงมดลูกที่มีอยู่ก็จะลอกตัวออกมาอาจจะเห็นเลือดประจำเดือนในแต่ละเดือนน้อยลงน้อยลงเพราะบางส่วนมันไปงอกอยู่ไปเจริญอยู่ที่นอกตัวมดลูกค่ะ มันก็จะกระตุ้นตัวเองให้ลอกตัวเหมือนกันค่ะแต่มันไปลอกขอบคุณค่ะน้องนุ้ยส่งดอกกุหลาบมาด้วยนะคะดอกเดียวพอหรือเปล่าเอ่ยนะคะอ่านะคะ มันลอกตัวค่ะมันลอกตัวออกมาเป็นประจำเดือนเหมือนกันค่ะแต่ช่องทางออกเนี่ยมันมันน้อยมากที่มันจะไหลย้อนกลับเข้ามาที่ท่อนำรังไข่แล้วออกมาทางช่องคลอดมันลอกตัวออกมาแล้วมันขังอยู่บริเวณภายนอกตัวมดลูกอยู่ตรงที่มันเกาะอะค่ะพูดง่ายๆนะคะอยู่ตรงที่มันเกาะมันหาทางออกไม่ได้มันก็เลยฝังเข้าไปอีกฝังเข้าไปอีก ทับเข้าไปอีกจนกระทั่งเลือดเมนเลือดประจำเดือนเหล่านี้ เกาะตัวเป็นก้อนค่ะกลายเป็นสีดำคล้ำค่ะกลายเป็นก้อนค่ะนานวันขึ้นใหญ่ขึ้นเราจะเริ่มรู้สึก ปวดท้องเมนมากขึ้นเรื้อรังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่จะบอกเราได้ว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือเปล่า สังเกตดูค่ะปวดอย่างรุนแรงปวดอย่างเรื้อรังและมากกว่าหกเดือน ให้คุณพึงสังวรไว้เลยว่าคุณมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นไอ้เจ้าช็อกโกแลตซีสต์นะคะมันจะเป็นก้อนใหญ่มากถ้าใหญ่ขนาดนั้นต้องพึ่งมีดหมอแล้วค่ะนะคะแต่ถ้าหากว่ายังเป็นไม่มากนะคะพี่หมอมีอะไรดีๆมาแนะนำคุณนะคะอ่ะยังยังไม่แนะนำค่ะยังไม่ขออายอค่ะยังไม่จบในเรื่องของการปวดท้องเมนประเด็นที่สาม เกิดจากธรรมชาติอย่างหนึ่งละนะคะที่อาการปวดท้องเมนแต่ค่อนข้างไม่รุนแรง อันที่สองก็คือในเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ทำให้เกิดช็อกโกแลตซีสต์และอันที่สามค่ะเกิดกับผู้หญิงนะคะเกิดกับผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าระบบสูบฉีดหัวใจหลอดเลือด จะแตกต่างกับผู้ชายที่จะเกิดปัญหาสุขภาพผู้ชายจะมีปัญหาสุขภาพจากหลอดเลือดแดง ที่บีบเอาเลือดแดงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายจะมีปัญหาตามมาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสูบฉีดหลอดเลือดแดง เม็ดเลือดแดงนั่นแหละนะคะแต่ผู้หญิง จากสถิติจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่ตามมาในเรื่องของการปวดท้องเมนคือปัญหาของหลอดเลือดดำค่ะอันนี้คือความแตกต่างนะเกร็ดเล็กๆน้อยๆฟังให้ผ่านหูค่ะนะคะฟังให้ผ่านหูนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิง มีอาชีพต่างๆเหล่านี้ยืนหน้าเคาน์เตอร์ค่ะใส่ส้นสูงค่ะนั่งประชุมโดยไม่เคยลุกเปลี่ยนอิริยาบถเลยค่ะนะคะไม่ได้ออกกำลังกายบ้างเลยค่ะไม่ได้ฝึกการหายใจเลยค่ะนะคะหรือคนท้อง ที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วนะคะพี่หมอเองก็ท้องมาแล้วและหลายๆคนที่ท้องมาแล้วต้องเจอกับอาการเหล่านี้ค่ะเป็นตะคริวค่ะ เป็นตะคริวก็คือการหดรัดตัวจากการขาดสารอาหารบางชนิดในช่วงที่เราท้องขอบคุณค่ะมาอีกดอกหนึ่งแล้วโค้ชยาย่าคงประทับใจมากกับการเล่าเรื่องของพี่หมอนะคะ ผู้หญิงที่ท้องจะมีการเป็นตะคริวจากการสารขาดสารอาหารในช่วงที่เราตั้งครรภ์นะคะและในเรื่องของหลอดเลือดดำบริเวณน่องค่ะ ไม่สามารถนำเลือดดำที่ถูกใช้แล้วนะคะเลือดเลือดแดงจะพาไปเลี้ยงละส่วนต่างๆของร่างกายไปเลี้ยงที่ปลายเท้าไปเลี้ยงที่ปลายขาและจะกลายสภาพเป็นเลือดดำและจะถูกส่งกลับเข้าไปที่หัวใจโดยผ่านเส้นเลือดดำ แต่กำลังของผู้หญิงต่างๆเหล่านี้ที่ทำงานประจำใส่ส้นสูงยืนหน้าเคาน์เตอร์นานๆหรือผู้หญิงที่ผ่านการตั้งครรภ์และมีปัญหาเรื่องตะคริวมาก่อนนะคะ จะไม่สามารถนำเลือดดำกลับเข้าสู่หัวใจได้อย่างรวดเร็วมันจะไปอย่างช้าๆช้าๆช้าๆไปแบบโอ้โห slow but sure เลยไม่ได้สนใจเจ้าของร่างเลยว่าจะมีความทุกข์ทรมานหรือเปล่า ถ้าหากว่ามันนานมากที่จะนำเลือดดำกลับเข้าไปมันจะเริ่มอั้นเริ่มเกิดการอุดตัน สังเกตง่ายๆค่ะเส้นเลือดดำอุดตันบริเวณขาพับค่ะ ที่เราเรียกมันว่าเส้นเลือดขอดค่ะหนุ่มต่างแดนขอบคุณค่ะคุณหนุ่ม